สวัสดีค่ะ วันสำคัญและวันหยุดราชการประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันเอดส์โลก ตั้งขึ้นเพื่อรณรงค์ยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อเอดส์ซึ่งได้ฆ่าชีวิตของผู้ป่วยโรคนี้ไปกว่า 25 ล้านคนแล้วทั่วโลก ซึ่งโรคเอดส์เริ่มเป็นที่รู้จักครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2548 เป็นวันสำคัญค่ะ และนอกจากวันนี้จะเป็นวันเอดส์โลกแล้ว ยังเป็นวันดำรงราชานุภาพ เพื่อรำลึกถึงพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย เป็นวันสำคัญค่ะ วันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันคนพิการสากล เป็นวันสำคัญค่ะ วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันสิ่งแวดล้อมไทย เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ วันนี้เป็นวันสำคัญค่ะ วันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันชาติไทย และเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันดินโลกด้วย เพื่อเป็นการรณรงค์ด้านทรัพยากรดินในทุกระดับ เป็นวันสำคัญค่ะ วันพุธที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี เป็นวันสำคัญค่ะ วันศุกร์ที่ 9 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เป็นวันสำคัญค่ะ วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันรัฐธรรมนูญ เป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ซึ่งพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2475 เป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม และนอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากล เป็นวันสำคัญค่ะ วันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 เป็นวันหยุดชดเชยวันรัฐธรรมนูญค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันชาสากล เพื่อระลึกถึงคุณประโยชน์ของชา และตระหนักถึงความสำคัญของเหล่าเกษตรกร ที่ทุ่มเทจนชาได้เป็นพืชที่กลายมาเป็นเครื่องดื่มที่มีคุณภาพจนถึงทุกวันนี้ เป็นวันสำคัญค่ะ วันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันกีฬาแห่งชาติ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงเป็นนักกีฬาตัวแทนของชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 และเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชนชาวไทย เห็นคุณค่าความสำคัญของการกีฬา เป็นวันสำคัญค่ะ วันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันคริสต์มาส คือการฉลองวันประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ เป็นวันที่ผู้นับถือศาสนาคริสต์จะมีการดื่มกินเพื่อเฉลิมฉลอง มีการประดับตกแต่งไฟต้นคริสต์มาส ร้องเพลง มอบบัตรอวยพร และมอบของขวัญให้แก่กัน เป็นวันสำคัญค่ะ วันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 วันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ เป็นวันสำคัญค่ะ วันพุธที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นวันสำคัญค่ะ วันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ทางรัฐบาลได้ประกาศให้วันนี้เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ และวันสำคัญวันสุดท้ายของเดือนธันวาคมนี้ คือวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 เป็นวันสิ้นปีค่ะ และทางรัฐบาลของเราได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันหยุดราชการค่ะ โดยปกติในวันสิ้นปี ก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งจุดพลุ จัดคอนเสิร์ต รวมไปถึงการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เพื่อนับถอยหลังสู่วันปีใหม่ ในปีพุทธศักราช 2566 ด้วยกัน วันนี้เป็นวันสำคัญค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นวันสำคัญและวันหยุดราชการประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ